สวัสดีค่ะ นักเรียนพบกับคุณครูสิริสุดาคณะสิริวงศ์นะคะ กับการเรียนเรื่องกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ค่ะ ของชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 นะคะ ขอให้นักเรียนตั้งใจศึกษาคลิปนี้นะคะ และตอบคำถามหลังจากที่ครู ท้ายคลิปนี้ด้วยนะคะ ขอให้นักเรียนตั้งใจฟังนะคะ ค่ะวันนี้นะคะเราก็จะพูดเรื่องเกี่ยวกับกฎหมายแพ่งและพาณิชย์และกฎหมายอาญาค่ะ ซึ่งกฎหมายแพ่งและพาณิชย์และกฎหมายอาญานั้น มีส่วนสำคัญในชีวิตของเรา เพราะว่า เป็นสิ่งที่เราพบเห็นได้โดยทั่วไปในชีวิตประจำวันค่ะ นักเรียนดูข่าวตัวนี้นะคะ แจ้งความถูกอดีตดาราทีวีช่องดังหลอกขายที่ดิน นักเรียนคิดว่าเป็นข่าวที่เกี่ยวกับกฎหมายแพ่งพาณิชย์หรือกฎหมายอาญาคะ เต็นท์รถเฉาโต้มีคนโวยแค่10นี่โกงหรือ นักเรียนคิดว่าเป็นกฎเกี่ยวข้องกับกฎหมายแพ่งและพาณิชย์หรือกฎหมายอาญาคะ สาวร้องสั่งซื้อนาฬิกาออนไลน์แต่ถูกโกง นักเรียนคิดว่าเกี่ยวข้องกับกฎหมายแพ่งและพาณิชย์หรือกฎหมายอาญาคะ ค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาพูดถึงเรื่องกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ค่ะ กฎหมายแพ่งและพาณิชย์นะคะ เป็นกฎหมายเอกชนที่เกี่ยวกับเรื่องบุคคลทรัพย์นิติกรรมระยะเวลาอายุความหนี้ละเมิดเอกเทศสัญญา ทรัพย์สิน ครอบครัวมรดกค่ะ นิติกรรมนะคะ คือการที่บุคคลแสดงเจตนากระทำโดยประสงค์ให้มี ผลผูกพันใช้บังคับได้ตามกฎหมายค่ะ ส่วนสัญญานะคะ เป็นนิติกรรมประเภทหนึ่งที่เกิดจากการตกลงก่อความผูกพันในทางกฎหมายระหว่างบุคคลตั้งแต่สองฝ่ายขึ้นไป สัญญานั้นจะต้องไม่มีวัตถุประสงค์เป็นการต้องห้ามขัดแย้งโดยกฎหมายหรือขัดต่อความสงบเรียบร้อยหรือศีลธรรมอันดีของประชาชนค่ะ ทีนี้เรามาดูว่ากฎหมายแพ่งและพาณิชย์เกี่ยวข้องกับอะไรบ้างนะคะ กฎหมายแพ่งและพาณิชย์นะคะ พูดถึงเรื่องอะไรนะคะ เรื่องแรกเลยก็คือสัญญาซื้อขายค่ะ สัญญาซื้อขายนี้เป็นสัญญาซึ่งบุคคลฝ่ายหนึ่งเรียกว่าผู้ขาย โอนกรรมสิทธิ์ทรัพย์สินให้แก่บุคคลอีกฝ่ายหนึ่งเรียกว่าผู้ซื้อ โดยผู้ซื้อได้ให้ราคาทรัพย์สินนั้นเป็นเงินแก่ผู้ขายเพื่อเป็นการตอบแทนค่ะ ซึ่งการซื้อขายนี้จะแบ่งเป็น2ประเภทด้วยกันนะคะ ก็คือการซื้อขายอสังหาริมทรัพย์ และซื้อขายสังหาริมทรัพย์ค่ะ อสังหาริมทรัพย์ก็คือทรัพย์ที่เคลื่อนที่ไม่ได้ยกตัวอย่างเช่นที่ดินบ้านเรือนไม้ยืนต้นสิทธิจำนองที่ดินจะเรียกว่าการจำนองค่ะ และสังหาริมทรัพย์นะคะ ก็คือทรัพย์ที่เคลื่อนที่ได้ค่ะ ยกตัวอย่างเช่นช้างม้าโต๊ะเก้าอี้ เรียกสิทธินี้ว่าสิทธิจำนำค่ะ ส่วนทรัพย์สินที่ไม่สามารถซื้อขายกันได้นะคะ มีอะไรบ้าง 1 สาธารณสมบัติของแผ่นดินค่ะ 2 สิทธิซึ่งกฎหมายห้ามโอน เช่นสิทธิที่รับมรดกของเจ้าของมรดกที่ยังมีชีวิตอยู่ สิทธิรับการอุปการะเลี้ยงดูค่ะ ทรัพย์สินที่กฎหมายห้ามมีไว้ในครอบครองยกตัวอย่างเช่นอาวุธปืนเถื่อนหรือยาเสพติดค่ะ ที่วัดและธรณีสงฆ์ค่ะ สิทธิที่จะรับบำเหน็จบำนาญจากทางราชการค่ะ และทรัพย์สินที่ได้มาโดยข้อกำหนดห้ามโอนนั่นเองค่ะ แบบของสัญญาซื้อขายนะคะไม่ได้กำหนด กฎหมายนะคะไม่ได้กำหนดสัญญา แต่สัญญาซื้อขายที่จำเป็นต้องทำเป็นหนังสือและจดทะเบียนนั้น คือสัญญาที่ซื้อขายเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ค่ะ ยกตัวอย่างเช่นที่ดินอาคารบ้านเรือน และอสังหาริมทรัพย์ชนิดพิเศษ ยกตัวอย่างเช่น เรือที่มีระวางตั้งแต่ 5 ตัน แพที่อยู่อาศัย สัตว์พาหนะค่ะ การทำสัญญาต้องมีการลงลายมือชื่อระหว่างผู้ซื้อและผู้ขายมิฉะนั้นจะฟ้องร้องหรือบังคับคดีไม่ได้นะคะ อสังหาริมทรัพย์นี้เราไปจดทะเบียนที่ไหนคะ กรมที่ดินค่ะ อันนี้นะคะเป็นตัวอย่างของสัญญาซื้อขายค่ะ กรณีตัวอย่างค่ะ เช่น นายน้อมนำที่ดินพร้อมบ้านเสนอขายให้แก่นายชอบเป็นเงินจำนวน 500,000 บาท นายชอบชำระเงินให้แก่นายน้อม ส่วนหนึ่งเป็นจำนวนเงิน 100,000 บาท ทั้งสองคนนัดกันไปจดทะเบียนซื้อขายต่อเจ้าหน้าที่ที่ดินเมื่อถึงกำหนดวันนัด นายน้อมไม่ไปจดทะเบียนต่อเจ้าพนักงานที่ดิน ถามว่านายน้อมผิดสัญญาซื้อขายอย่างไร นายน้อมผิดสัญญาจะซื้อจะขายเพราะนาย ชอบซึ่งเป็นผู้ซื้อได้ปฏิบัติตามกฎหมายเกี่ยวกับการซื้อขายโดยการชำระหนี้บางส่วนไว้แล้วนั่นเองค่ะ เมื่อนายน้อมผิดสัญญานายชอบควรปฏิบัติอย่างไร ฟ้องนายน้อมต่อศาลเพื่อให้พิจารณาพิพากษาให้นายน้อมไปจดทะเบียนซื้อขายที่ดินต่อเจ้าพนักงานที่ดินค่ะ ส่วนกรณีที่2นะคะ ยกตัวอย่างเช่น นางสาวหวานตกลงขายแหวนเพชรให้แก่นางสาวพลอยเป็นเงิน 50,000 บาท ทั้งสองทำสัญญาจะซื้อจะขายไว้และลงลายมือชื่อทั้งสองฝ่าย โดยกำหนดวันส่งแหวนเมื่อถึงกำหนดวัน นางสาวหวานไม่ยอมขายแหวนเพชรให้นางสาวพลอยโดยอ้างว่ามีผู้ให้ราคาแหวนเพชรสูงกว่านางสาวพลอย นางสาวพลอยสามารถ ฟ้องนางสาวหวานให้จ่ายค่าเสียหายแก่นางสาวพลอยได้หรือไม่ ตอบว่าได้ค่ะ เพราะนางสาวหวานได้ทำสัญญาการซื้อขายเป็นหนังสือลงลายมือชื่อไว้แล้วเรียบร้อยนั่นเองค่ะ กรณีที่3นะคะ สายทองซื้อวิทยุจากร้านโชคชัยเมื่อสายทองกลับถึงบ้านเปิดวิทยุฟังปรากฏว่าเครื่องวิทยุดังไม่สม่ำเสมอ ระบบเสียงไม่ชัดสายทองจึงนำวิทยุไปขอเปลี่ยนเครื่องใหม่ ร้านโชคชัยต้องรับผิดชอบ จากวิทยุชำรุดบกพร่องหรือไม่ ตอบว่าร้านโชคชัยต้องรับผิดชอบ ที่สินค้าชำรุดบกพร่องค่ะ หน้าที่และความรับผิดชอบของผู้ขายนะคะทำหน้าที่อะไรบ้างนะคะ ก็คือ 1. ส่งมอบทรัพย์สินค่ะ 2. ถ้าทรัพย์สินชำรุดบกพร่องผู้ขายต้องรับผิดชอบ ทั้งนี้ผู้ขายไม่จำเป็นต้องรับผิดชอบในทรัพย์สินที่ชำรุดบกพร่องในกรณีดังต่อไปนี้ค่ะ 1. ผู้ซื้อรู้แต่แรกว่าสินค้าชำรุดค่ะ 2. ความชำรุดเห็นประจักษ์ในเวลาส่งมอบ 3. ทรัพย์สินที่ได้มาจากการซื้อขายทอดตลาดค่ะ หน้าที่ของผู้ซื้อนะคะก็คือต้องรับมอบทรัพย์สินที่ตนได้ซื้อและให้และใช้ราคาตามสัญญาซื้อนั่นเองค่ะ 2. ผู้ซื้อเป็นเห็นความชำรุดบกพร่องผู้ซื้อมีสิทธิ์ที่จะยังไม่ชำระราคาเว้นแต่ผู้ขายจะหาประกันที่สมควรมาให้นั่นเองค่ะ เดี๋ยวคุณครูเอาคลิปนี้นะคะ คุณครูขอจบไว้เพียงเท่านี้ค่ะ ขอให้นักเรียนตอบคำถามนะคะว่า ภาพในคลิปด้านต้นนะคะ แล้วก็ภาพนี้นะคะ นักเรียนสามารถแก้ปัญหาได้อย่างไรค่ะ ขอให้ตอบคำถามใต้เมนด้วยนะคะ ไว้พบกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ